สวัสดีครับผม วันนี้เราอยู่กันที่ เอ่อร้านตูนไดนาโมบัสนะครับ วันนี้เอา พี่แมนของเรามาเพิ่ม มาเพิ่มไดแล้วก็ทำไดใหม่ทำขายึดไดใหม่นะครับ เดี๋ยวพาชม แต่ช่างยังไม่อยู่นะ นี่ครับ เดี๋ยวเราจะย้ายคอมแอร์ มาไว้นี่นะครับ แล้วก็ เอาได สองลูกนี้ไปไว้นู่น แล้วก็เพิ่มไดสิบสองอีกลูกหนึ่งนะครับ แล้วก็จะ เอ่อ น่าจะต้องย้ายท่อ นะครับ นี่เดี๋ยวเอาคอมแอร์ไปไว้ด้านในนะครับ เอาคอมแอร์ไว้ด้านในแล้วก็ น่าจะต้องย้ายท่อไอเสียลงล่างนะครับ ของเดิมคอมเนี่ยมันอยู่ไกลนะครับ มันอยู่ไกลสายพานมันก็เลยค่อนข้างยาวนะครับ เนี่ยสายพานมันยาว ทีนี้เวลามัน มันสะบัด นะครับ สายพานหลุด ก็จะพานอย่างอื่นหลุดด้วยเลย นะครับ เราก็เลยสร้างใหม่ดีกว่า เอาคอมแอร์ มาไว้นี่นะครับ ขยับคอมแอร์ไว้นี่ แล้วเอาชุดนี้ไปไว้ จับกับคอมแอร์อยู่ด้านนอกนะ แล้วก็ ทำให้เป็นสายพานเส้นเดียว นะครับ เป็นสายพานร่องแบนนะ นะครับ ก็ น่าจะดี นะครับ เพราะรถพี่ติ๊กทำมาก็โอเคเลย นะครับ เพราะสายพานก็จะสั้นลง นะครับ เดี๋ยว modify หน่อยนะครับ modify หน่อย วันนี้มาไกลถึงอยุธยา นะครับ ภาชีนะครับ อยู่กับร้านช่างตูน ไดนาโมบัสที่นี่ก็มีชื่อเสียงเรื่อง ไดนาโมรถบัสนะครับ ติดตั้ง ไดชาร์จ นะครับ รถบัสรถเก๋งรถกระบะรถตู้ได้หมดเลยนี่ งานช่างตูนก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่ อันนี้ไม่แน่ใจได อะไรเอ่ย น่าจะได นิสสันหรือเปล่า เนี่ยเดี๋ยวเราจะเอาสายพานร่องแบนอย่างนี้นะครับ เส้นเดียวเลยก็ ทั้งไดชาร์จสองลูก แล้วก็ไดสิบสองด้วยนะครับ ก็ให้มันอยู่ในเส้นเดียวกัน นะครับ อันนี้ไม่แน่ใจว่ารถลูกค้าหรือรถที่ร้านนะครับงานติดตั้งเขา สวยงามครับ เนียน นี่เราก็เลยต้องมาที่นี่แหละนะครับ มาหาหมอเฉพาะทางดีกว่านะครับ คันนี้ ไม่น่าจะติดได นะครับ นี่เรา รื้อออกหมดแล้วครับได ครับ โล่งเลย นี่คนพามาเสียตังค์อยู่เนี่ย <laughs> ต้องที่นี่ใช่ไหมบัง
ที่นี่ครับจบ
ต้องที่นี่ที่เดียว เดี๋ยวจะพาไปที่ไหนต่ออีกเนี่ย
โอ้พาไปดูอะไร อืม โอ้ไปปั่น
ทีแรกก็จะใส่แค่นั่นนะบังบอกไม่เอาพี่ใส่ไหนๆก็ทำแล้วเอาเพิ่ม กี่ลูกทีนี้
สี่ลูกไปเลย
สี่ลูกไปเลย
สิบสองสองลูก เอ้ยสิบสองสามลูกดิใช่ไหม
สิบสองสามลูก
ก็ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่สามลูก
ยี่สิบสี่สามลูก
เครื่องสองแอร์หนึ่ง
ปกติมันมีมันมีสองลูกเนาะเครื่องกับแอร์ใช่ไหมอย่างละลูก
ใช่
ทีนี้เราก็เอาเป็นเครื่องสองลูก
ทีนี้ก็คือถ้าสมมติว่าเราอนาคตล่ะเราไปทำภายในทำไฟ
อ่า
เติมสีเติมสัน อย่างเงี้ยคือไฟมันใช้เยอะเราก็เราก็มีไดของเครื่องมันก็อย่าไปยุ่งกับมันแอร์แล้วก็แยกไป
แยก
ใช่ เราจะได้
ได ไดไดตัวรถอ่ะยี่สิบสี่สองลูกเลย
สองลูกแล้วก็แอร์ต่างหากลูกหนึ่ง
แอร์ลูกหนึ่ง เป็นยี่สิบสี่สามลูก
ใช่ยี่สิบสี่สามลูก
อืม ของบะ
ไฟมันก็จะเสถียรแล้วทีนี้
ของบางก็ทำแบบนี้
แบบนี้แบบนี้เลย
จบเลย
จบเลย
ระบบไฟไม่มีปัญหาเลย
นิ่งไม่มีการแบบว่า overload หรือว่าอะไรไม่มี
ก็ก็ ก็ได้สองลูกชาร์จเข้าแบตสองลูกเหมือนเดิม
ใช่ แล้วก็อีกลูกหนึ่งเข้าแอร์
อ๋อ
พอถ้า
ก็เราไม่ได้เพิ่มเพิ่มแบตเพิ่มอะไร
ถ้าลูกใดลูกหนึ่งเสียเนี่ยสมมติว่าเราใส่ไปสามลูกเนี่ยนะเครื่องสองแอร์หนึ่งลูกใดลูกหนึ่งเสียเราดึงป๊อกข้ามมาช่วยได้เลย
อ่า อืม
เราก็ยังมีสองลูกช่วยการทำงาน
มันมันมันก็จะไม่โหลด
ใช่มันก็ไม่โหลด
แต่ถ้ามันเป็นอย่างละลูกอ่ะอันใดหนึ่งเสียเนี่ย โอ้โหแอร์ไม่เย็นแล้ว
ไม่เย็นแล้ว
อ่าแต่มันดึงได้
ดึงได้
ดึงได้แต่แต่แอร์ไม่เย็นแล้ว
ดึงประคองได้แต่สามลูกโอกาสโอกาสรอดเยอะกว่า
อ่า ไหนๆแล้วก็ทำแล้วนะก็นั่นแหละบางบอกไหนๆก็ทำแล้วทีแรกจะไม่เพิ่มนะ
อืม แอร์ไม่เพิ่ม
พอคุยกับบางบอกเอออ่ะเอา <laughs> ไหนๆก็มาแล้ว
ไม่เพราะว่ารถเราทุกวันเนี่ยคือสมัยก่อนน่ะ มันเป็นไฟพวกเนี้ยมันเป็นไฟหลอดใช่ไหมมันเป็นไฟหลอดภายในเป็นไฟ
อ่า เป็นไฟเป็นไฟเป็นไฟดวงธรรมดาเนี่ยหลอดหลอดเนี้ยธรรมดา
เป็นไฟ เป็นดวงธรรมดาน่ะมันไม่กินไฟ ทุกวันเนี่ยคือมันเป็นเส้น แอล อี ดี ไฟมันเยอะ
ปริมาณ
ปริมาณเยอะแล้วเนี่ย
ดวง
แล้วเนี่ยก็ไปเพิ่มเอาเมื่อก่อนไม่มีเราไปเพิ่ม
อ่านี่ไม่มีนี่ก็เพิ่งเพิ่มมา
เพิ่มเพิ่ม
อืม
เพิ่มมาปุ๊บแล้วเดี๋ยวเป็นไปเพิ่มไฟสปอยเลอร์อีกสิบเอ็ดดวง
อ่า
ไฟใต้ท้องอีก
อ่า
ไฟซุ้มล้ออีกเราก็เพิ่มมาใช่ไหม
อ่าทุบทุบล้อของเดิมมีสามนี่ก็เพิ่มเป็นหก
อ่าเนี่ยเพิ่มมาเนี่ย
นี่เพิ่มเป็นหก
พอเพิ่มปุ๊บทีนี้ไฟมันก็จะร่วงไงมันก็มันก็ไม่พอหรอก
อ่า
เปิดแอร์ด้วยเวลารับลูกค้าเปิดแอร์เปิดข้างในด้วย
อืม
ไฟมันก็ไม่พอโหลด
เพราะฉะนั้นเราเพิ่มไปเลย
เพิ่มเอาเพิ่มเอา step รถห้างอะครับเหมือนรถห้างที่เขาให้มาน่ะ
อ่า
ไม่ให้ไปยุ่งกับไฟเครื่องแล้วก็ไปเพิ่ม
จริงๆรถห้างก็ให้ก็ให้ไดมาส่งลูกถูกไหม
ใช่
อ่าของพี่เต้ก็ทำเหมือนกันเนี่ยเหมือนบางเนี่ย
รถห้าง เพราะว่ารถห้างเนี่ยคือตอนหลังมาเนี่ยมันใช้ระบบไฟไปควบคุมเยอะทั้งเกียร์ทั้งคันเร่งทั้งกล่องเครื่อง
กล่องเครื่องกล่องเกียร์
ระบบอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันจะเป็นไฟฟ้าหมด
อ่า ถ้าเราดึงไปเยอะมันก็จะ
ใช่มันก็มันใช่มีปัญหาได้
มีปัญหาได้อ่า อันนี้จริงๆมามามาแค่ขยับได
ขยับได
ขยับไดใหม่ทีนี้ก็ บางบอกเพิ่มไปเลยพี่โอเค
เพิ่มไปเลยจบทีเดียวจบไม่ต้องมานั่งไฟไม่พอแอร์ไม่เย็น
รู้เรื่อง ทีเดียวจบ เออ เพราะไหนๆเราขึ้นงานแล้วนะเออเราขึ้นงานแล้วก็
ใช่ และอย่างหนึ่งคือแอร์เชิดชัยที่ให้มาเนี่ยคอยเย็นด้านล่างเนี่ยมันพัดลมมันใหญ่ด้วย
เออ อ๋อ
พัดลมมันเยอะ
มันกินไฟก
ใช่มันกินไฟพัดลมคอยเย็นมันเยอะ
ินไฟ อ่าไฟเย็นมันเยอะกินไฟ
ตัวมันยาวทั้งสองฝั่ง
ข้อดีแล้วมันเย็นละแต่ว่า
เย็นเลยแหละไฟมาก็คือ
ต้องต้องป้อนไฟให้มันให้มันถึงอืม
ใช่ใช่ใช่ครับ รอดูตอนเสร็จนะครับ
มาดูตอนเสร็จอีกทีนะวันนี้เรามามา มาดูงานก่อนว่า จะวางตำแหน่งไหนยังไง แต่นี้พี่ตูนรื้อรื้อออกไปหมดแล้ว นะครับรื้อ รื้อคอมออกไปแล้วนะครับนี่ รื้อออกไปแล้ว เอ๊ะอันนี้บางเราปูเป็นสแตนเลสดีไหม
อืมสแตนเลสก็ได้พี่
นะ
อืม
เดี๋ยวเพราะว่าตรงนี้เราไม่ได้ทำอะไรอยู่แล้วเนี่ยเดี๋ยวเอาให้พี่หำปูให้ดีกว่านะ เป็นเลสน่าจะดูเรียบร้อยกว่า
จ้าจ้า
อืม
อยู่อยู่อยู่ที่ตูน
นี่ นี่ครับเดี๋ยวเราจะใส่ไดเพิ่มอีกลูกหนึ่งนะครับไดยี่สิบสี่เป็น สามลูกนะครับ เปลี่ยนเปลี่ยนนี่ใหม่ด้วย นี่พี่ตูนนะครับนี่ป๋านะครับนี่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
นี่กำลังออกแบบ นี่กำลังออกแบบที่จะวางนะครับ ผมเปลี่ยนนี่ใหม่ด้วยนะที่ที่ยกยกอันเก่าให้พี่หน่อย อันนี้ก็เรียกอะไรนะพี่ตูน
แท่นคอมครับ
แท่นคอม
ครับ
ของของเดิมผมมันเป็นยังไง
มัน
มันสั้นเหรอ
มันสั้นครับ มันสั้นแล้วมันเล็กที่มัน ไม่พอดี
มันไม่พอดี
แล้วมันเด็กมันมั่วซั่วมา
อ๋อ
ต่อมาเละเทะ
อ่ะนี่ของเดิม
อืม
นี่ของเดิมที่ตั้งคอมแอร์ มันน่าจะเป็นคอม สี่สูบใช่ไหมพี่ตูน
ครับเดิมมันได้เป็นแทนแทนแท่นของสี่สูบ
นี่นะครับแค่นี้อันนี้ก็เพิ่มมาใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ก็มาต่ออันนี้
นี่เดี๋ยวเทียบ อันนี้ยาวไปนู่นเลยนะครับมันจะแข็งแรงกว่าเพราะเอาไดมาวางไว้นี่แหละ ครับนี่ อันนี้เปลี่ยนใหม่
แล้วบูทมันคนละอย่าง
อ๋อ
อันนี้เป็น
โอ้
เป็นตุ๊กตาตั้ง
อ๋อนี่บูทคนละอย่าง
แล้วมันมีตัวนี้ด้วยครับครับ
บูทคนละอย่าง
อ่าแล้วอันนี้ไม่มีลูกยางอันนี้มีลูกยาง
อันนี้มัน อ๋อนี่ไม่ไม่เหมือนกันนะครับนี่
ไม่เหมือนไม่เหมือน
นี่ไม่เหมือนกัน นี่ก็แข็งแรงกว่าแล้วนะป่านะ
ดีกว่าดีกว่าบูทตัวนี้ดีกว่า
อ๋อดีกว่า อืม
ใช้อาจจะมี
อ๋อรุ่นนี้ไม่ใช่
อันนี้หลวมก็ไม่ได้
อ๋ออันนี้มันของเดิมมันตั้งกับพื้นเลยใช่ไหมป่า
ต้องเปลี่ยน ครับครับ
อันนี้ก็จะมาตั้งนี้ยึดนี่
มาตั้งกันตรงนี้เลย และอันนี้ยึดนี่เลย
ยึดนี่อีกที
ไอ้นี้หายไป
อืม
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
มันมันดู
ลูกยางเนี่ย
แข็งแรงกว่าเยอะเลยนะป่านะ
มันแข็งแรงแล้วลูกยางให้ตัวได้มันให้ตัวได้
อืม อ๋อ
ทั่วไปจะเป็นอย่างนี้
แล้วเราต้องมีขาสปริงตั้งอีกอ๋อ
มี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 
ก็คือทั้งชุดมาเขามีมา
มีสปริงมามาเรียบร้อยหมด
อ๋อนี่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 
เนี่ย
ใหญ่กว่าของเดิมไหมพี่ตูน
ใหญ่กว่า
เดี๋ยวเทียบกับของเดิมหน่อย นี่ ทีแรกมาไม่ไม่ได้จะเปลี่ยนนี่นะไม่ไม่คิดเลยนะ <laughs> พี่ตูนบอก
ไม่เปลี่ยนมันไม่ได้
ไม่เปลี่ยนไม่จบโอ้โห
ลูกก็พอ
แต่อันนี้ยังไม่ได้ใส่บูทครับเดี๋ยวต้องใส่บูท
โอ้นี่คนละเลยโอ้นี่ของผมก็แตกแล้วนี่ของเก่าใช่ไหม
ครับ
นี่นี่นี่ โอ้โหคนละคนละโลกเลยอะ
อันนี้มันก็ทั่วไปที่ใช้กัน
ณปัจจุบันนี้
ทั่วไปใช่ครับใช่
อันนี้มันก็สมัยก่อนนี้เนาะ
ใช่ครับ
นี่ขาตั้งเขา
มันก็
อ๋อ
ขา
นี่ตัวตั้ง
อันนี้
ตัวเนี้ย
เดี๋ยวเรา
มากับตัวตัวนู้น
อ่าเนี่ยขาตัวนี้
เดี๋ยวเราต้องมายึดมาตัดมาเว้าใส่ยึดอันนู้นต่อครับ
อ๋อ ดูนี่เทียบเทียบกันในคนละ คนละละโลกเลยอ่ะเอา
<laughs>
นี่พี่ตูนบอกไหนๆก็ทำแล้วอ้าวตามนั้น <laughs> แต่มันก็โอ้โหมันดูแบบ คนละประเทศเลยครับเนี่ยเห็นไหม
มันคนละอย่างเลยมันไม่ใช่
คนละอย่างเลยอ่ะ อ้าวไหนๆก็ทำแล้วก็ต้องสุดว่างั้น
มีลูกยางลูกยางอันนี้ก็มีดีกว่า
<laughs> เนาะ เราเหมือนเราทำใช้นะป่าเราไม่ได้ทำขายนะป่านะ
ครับครับครับ นี่เพิ่งใส่พื้นเสร็จ
คันนี้จะเป็นแมนคันแรกไหมพี่พี่ตูนที่ทำ
ใช่ครับที่ตั้งใหม่ที่ สร้างใหม่หมดเลยพี่ตั้งแต่โมเล่เครื่องออกมาเลยครับ
ลำบากไหมอันนี้คันนี้
<laughs> ลำบากไหมก็ลำบากพี่แต่ก็ต้องเอาให้ได้
เอาไงได้เนาะโอเค
<laughs> ตอนนี้ก็รอ รอลงกลึงครับที่กลึงโมเล่ให้เป็นกลึงครับเป็นร่องพีเค
อ๋อรอลงกลึงอยู่ อ๋ออันนี้เราถอดนี่ไปกลึงใหม่ด้วย
ใช่ครับ
เราเราเราจะไม่ได้ใช้สายพานไอ้นี่แหละ
ใช่ เครื่องใหม่หมดเลย
ใช่ไหมครับ
อ่าบางไออันเนี้ยอันนี้เป็นปั๊ม
อยู่ยัง
อ๋อ
น้ำครับ
เดิม
ปั๊มน้ำยังใช้อยู่
ปั๊มน้ำอยู่อยู่เหมือนเดิมแล้วก็ไอ้ร่องที่เป็นร่อง A สามร่องเราก็เปลี่ยนเป็นพีเค
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
ครับเพราะเพื่อจะมาใช้ไดยี่สิบสี่ตรงนี้แล้วก็สิบสองที่อยู่ตรงนี้
อ๋อ ครับ
แต่จากจากแอร์สองเส้นเนี่ยเป็นร่อง
คอมแอร์
B ไปเหมือนเดิม
เหมือนเดิม
เหมือนเดิมแต่จะสั้นลงแล้ว
ครับแล้ว ใช่ครับสั้นลงแล้วก็
อ๋อ
สายพาน พี เค จากจากคอมแอร์แล้วก็ขึ้นวนอยู่ตรงนี้
อ๋อ อ่ะเดี๋ยวมาดู
มันมีตัวตั้งไหมพี่ตูนตัว ตัวกันกระโดดสายพาน
ถ้ามันสั้นมากมันอยู่ที่เราตั้งระยะด้วยครับมันก็ไม่ดันด้วยไม่ดันก็ได้ครับ
อืม อืม อืม
อืม
ถ้าเรากันสั่นก็ดันช่วยก็ได้
โดนของสแกน
ต้องดูตอนใส่ครับ
โดนของสแกนเนียอยู่
<laughs>
สายแบบสามพัน
ไอตัว
สปริงเหรอ
ตั้งครับ
อืม
เป็นสปริงเหรออ๋อ
อืมมีป่ะที่บ้านมีป่ะ
ต้องตัดพื้น ต้องตัดพื้นตัวยูลงอ่ะ
อืมอืม อืม
ตัวยูอ่ะ
น่าน่าจะมี
ให้มันต่ำ
มันต้องใช้ไหมพี่ถ้ามันเป็น พี เค มันต้องมีตัวตั้ง แต่ถ้ามีตัวตั้งก็ถอดสายพานง่ายใช่ไหม
ไอตัวตั้งนั่นนะครับ
อืม
เดี๋ยวดูอีกทีครับถ้าใส่ได้ก็เอาตัวนั้นใส่ก็ได้
อืม
เพิ่มเพิ่มอีกแล้วเพิ่มเพิ่ม
ถ้ามันมีพื้นที่ใช่ครับ
ไม่แต่เวลามันถอดเข้าง่ายไงเออ
มันใส่มันถอดง่าย
อืม
สายพานเปลี่ยนปุ๊บเดือนหนึ่งนาทีก็เสร็จแล้ว
ของสแกนเนียนะที่มันเป็น่ลูกลอก
ใช
ไอ้ลูกล็อกออโต้อะครับ
อ๋อ
ไม่เหมือนใครอืม
ไม่เหมือนแน่เลยคันนี้
<laughs> เออเพราะแมนแต่แมนรุ่นใหม่มันมีนะพี่นะ
อืม
<laughs> อ่า
เน้นไอ้ของ
มันเป็นสายพานแบนแล้วไงแมนตัวใหม่
ใช่ครับ
อาแมนตัวใหม่มีมีมี
ใช่มันเป็น
เป็นแบนหมดเลย
เก้า พี เค ไหมพี่ของแมนตัวใหม่
ครับ เก้าพีเค
เก้าพี เค
ก็คือมีเก้าร่อง
ใช่ครับ
เก้าร่อง
เก้าล็อก
จะหาซื้อยากไหมพี่สายพานตัวนั้น
ก็ อืมไม่ยากไม่ง่ายครับมันต้องมีใช่ครับ
ไม่ยากไม่ง่าย แต่พี่ทางที่พี่ตูนมีอยู่แล้ว
มีอยู่แล้วครับ
อืม คือ ไลน์มาสั่งโทรมาสั่งก็ได้ส่งได้อ๋อส่งได้
ก็ได้ครับใช่ครับส่งให้ได้
เดี๋ยวเนี้ยของผมทำก็ต้องเดี๋ยวผมสั่งเป็น spare ดีกว่านะ
ได้ครับ
อืม เหมือนบางบอกบางบอกให้เอา
อืม
spare ไว้
สแปร์ไว้ดีกว่า
spare ไว้
หาซื้อยากนะยาวๆ
เผื่อเราไป ขาดต่างจังหวัดนี้นะรถวิ่งอยู่นะเราก็มี
ใช่ ผมหาซื้อมาสี่ร้านแล้วในพวกกรุงเทพยังไม่มีขายเลย
อืม รถบัสเนี่ยเป็นอะไรค่อนข้างยากนะ
แต่ทำไมตรงนี้มันมีขายอยู่อย่างว่าขายพวกรถไถนะอันนี้ป่ะ
ไม่แน่ใจครับแต่ผมผมสั่งไว้ครับไอ้อย่างเงี้ย
อืม
อืม
อันนี้ประมาณกี่วันพี่ตูน
ก็
คร่าว
คร่าวๆอีก หลายวันเหมือนกันครับเดี๋ยวรอ
ๆ <laughs> หลายวัน
รอโมเล่ก่อนถ้าโมเล่มาได้
อ่าเดี๋ยวโมเล่มาถึงจะบอกได้ใช่ไหมอ่าถึงจะบอกได้
ใช่ครับแต่ผมจะผมก็จะได้เริ่มได้เลย
อ่าพอโมเล่มาใส่ปั๊บเราก็จะได้ตั้ง
ใช่ครับตอนนี้ก็ใช่
คอมแอร์ทีนี้ก็จะขึ้นงานได้แล้วอ๋อ
ไอ้คอมแอร์เนี่ยมันตั้งได้แล้วแต่เราไม่รู้
ระยะอ๋อ
ระยะมันเพราะเราไม่มี ไม่มีโมเล่มา
ครับ
วัดระยะครับ
อันนี้เรา เราเราเป็นรถประกอบไปแล้วใช่ไหมบังเราไม่เป็นรถห้างนะเพราะเรา
เออห้าง
ไม่เพราะเรานี่ไงเพราะเราไปไปไปแปลงแล้วไง
อืม
<laughs> ไปแปลงโมเล่แล้ว
เราก็ อาจจะเป็นห้างรุ่นใหม่ครับที่เป็นสายพานแบน
อ่า จริงๆของของมันน่ะ มันยังไงนะอยู่ไหนแล้วพี่ตูนสายพานมัน
เป็นร่อง A ครับที่ติดกันใช่ไหมครับ
ลองเอ ใช่ใช่พี่ มันหาซื้อยาก
อืมแปลงเลย
แล้วก็แพงด้วย เนี่ย เส้นหนึ่งอ่ะ เนี่ยผมซื้อมาสามพันแปด
อืม
เส้นหนึ่งเนี่ย
เส้นเนี่ยเนี่ยเนี่ยสามพันแปดนะ
หายาก
เป็น
แล้วมันหายาก
ร่องเอที่หลังติดกัน
อ่า ทีนี้ทีนี้ถ้ามันเป็นไอสายสายพาน เนี่ยที่เราจะใส่ไป เอ่อเส้นประมาณเท่าไหร่เจ็ด พี เค อะไรอ่ะ
เจ็ดแปดร้อยมั้งใช่ป่ะ
เจ็ดบิ๊กก็ แพงครับบางไอไอ
แพงไหม
ของบางอะพันพันเจ็ดห้าสิบ
พันอืม
พันเจ็ดห้าสิบ
ครับ
แต่เทียบกับสามพันแปดเนี่ยมันก็ครึ่งหนึ่งอ่ะ
<laughs>
ใช่ไหม
ครึ่งหนึ่งหาซื้อง่ายอืม
ครึ่งหนึ่ง อันนั้นยังหาซื้อง่ายถูกด้วยหาซื้อง่ายด้วย
ใช่ครับ อันเนี้ยไม่มีเลยนะ
อันนี้ไม่มีอันนี้ก็นี่นี่นี่ของแท้เลยเนี่ยเนี่ย
อันเนี้ยไม่ต้อง
อืม
ต้องศูนย์อย่างเดียว
ต้องศูนย์อย่างเดียวใช่ จริงๆเส้นนี้ผมเบิกมาเป็นอะไรนะ ผมเปลี่ยนไปแล้วเส้นหนึ่งแล้ววิ่งไปหนองคาย
<laughs>
อืม
เรียบร้อยเลยแม่งหลุด สายพานนั้นหลุดเข้าไปตีแตกหมดเลย
เหมือนบูทตรงเนี้ยมันสึกแล้วมันก็ไม่ตรงครับพอไม่ตรงปุ๊บมันก็
อ่า พา
พากันหลุดแล้วล่ะ
อ่าพากันหลุด
พาเลี้ยวพาเลี้ยวออกลูกนอกทาง
ทีนี้เราเอาของเดิม มันออกไปเลยใช่ไหม
ใช่ครับของหนูนี่ครับ
เอาของเดิมมันออกไปเลย นี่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 
ครับอันนี้อันนี้เป็นแท่นเดิม
อันนี้แท่นเดิมที่เป็น
ที่บูทตรงเนี้ยชอบแตกครับ
อันนี้ที่เป็นขาตั้งได
ใช่ครับ เป็นขาเดิมขาเดิมของแมน
ยี่สิบสี่นะครับ อ่า เอาออกไปเลย นะครับอ๋อนี่นี่คือโมเล่มันใช่ไหม
อันนี้โมเล่ที่มันมีข้างหน้าอีกชิ้นหนึ่ง
อ๋อตอนนี้เราเอาข้างหน้าไปกลึง
มัน ใช่ครับเราเอาข้างหน้าไปถึงไอชิ้นนี้เหมือนเดิมครับร่องร่องบีที่ไปแอร์อันนี้เหมือนเดิม
อ๋อ อันนี้คืออยู่ในสุดอยู่หน้าเครื่องถูกไหมพี่
ใช่ครับ อ่า อันนี้ทางจากเครื่อง อันนี้
ทีแรกมันเป็นร่องอย่างนี้อ๋อมันเป็นสามร่อง
ใช่พี่เป็น
มันเป็นสามร่องตัวนี้
เป็นของตัวนี้
เป็นของตัวนี้
เนี่ยครับ ตรงมันจะอยู่ตรงนี้
อ่าทีนี้เราจะทำเป็น
เป็น พีเค
เอ่อเป็นพี เค แล้ว
ใช่ครับ
อืมเพื่อที่จะไปปั่นไดยี่สิบสี่กับสิบสองอีกสองลูก
ใช่ที่อยู่อยู่ตรงเครื่องครับ
อ่า อ่าอยู่ตรงเครื่อง
แต่ร่องร่องแอร์อันนี้เป็น
อันนี้ชุดหนึ่งนะ
อืม
อันนี้ชุดหนึ่งอันนี้ไปแอร์ไปแอร์แล้วก็มีไดยี่สิบสี่สองลูกแล้วก็ไดสิบสองลูกหนึ่ง
ใช่ครับ
อืม
พูดถึงว่าถ้าเป็นร่องเออย่างเงี้ยนะถ้าไปดันบนมันก็แตกนะ ใช่ไหมมันแตกนะ
ใช่ครับดันดันไม่ได้ครับดันอาจ
อืม
อืมแตกเลยแหละอยู่ได้ประมาณไม่สองเดือนน่ะ
จะแตก
อืมนี่เรามา หาหมอเฉพาะทางดีกว่านะ
<laughs>
ไม่ใช่ปวดฟันแล้วไป หาหมอตาเงี้ยนะมันก็ไม่หายนะ
เราจำได้เมื่อก่อนอยู่ขับรถพี่เดียสองเดือนเปลี่ยนเส้นหนึ่งสองเดือนเปลี่ยนเส้นหนึ่งหม้อน้ำอ่ะพอมันเป็นร่องเอแล้วมันไปดันอย่างเงี้ย
ครับแล้วหนึ่งหนึ่งสามนะ
อ่าใช่
อ่า
ถ้าเกิดถ้าพีเคมันดันได้เลยครับรอบทิศทาง บาง
บางทีเราคิดว่าจะใส่อย่างนั้นอย่างนี้นะไม่ได้นะมาถามช่างดีกว่านะ
ใช่
ช่างมีประสบการณ์ว่าจะใส่
อย่าง
อันไหนได้ไม่ได้นะ
อย่างสายพานแบนก็เหมือนกันครับ เอาไอเนี้ยไปดัน
อ่า
ดันตรงไหน ดันมันก็มีตำแหน่งดันของมันครับไปดันผิดที่ก็ไม่ได้
อ๋อ ไม่ได้
นะไม่ใช่ว่านึกจะดันตรงไหน ก็ได้มันไม่ได้ครับ
อืม เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอชมนะครับ ว่าคันนี้คันแมนคันแรกนะของพี่ตูนเลยใช่ไหม ที่ modify ติดตั้งใหม่นะครับ นี่ modify ด้วยติดตั้งด้วย
ครับผม
เท่ากับเราขึ้นงาน สองสอง
ขึ้นใหม่ถ้าว่าขึ้นใหม่เลยเหรอครับ
สอง step เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า เสร็จแล้วจะเป็นประมาณไหนนะครับ ที่นี่เราอยู่ที่ไหนบ้าง
พาชีครับ
ภาชี ภาชีนี่อยุธยาอยู่เนาะยังอยุธยาใช่ไหม อยุธยานะครับ อยู่ที่ร้านพี่ตูนนะครับไดนาโม นี่ตูนไดนาโม ดูในเฟซได้นะพี่ตูนนะ
ใช่ครับ
ในเฟซ
ในเฟซในเพจก็ได้ครับ
นะครับ ในเพจก็ได้นะครับ ตูนไดนาโมบัสนะครับ
ตอนนี้กำลังว่างครับ ไม่มีรถบัสขับ
<laughs> อ้าวแล้วรถไปไหนพี่
ไปเก็บสีครับ
อ๋อ เก็บสี ของพี่ตูนมีกี่คัน
มีรถแอร์คันครับ แล้วก็รถพัดลมคันหนึ่ง
รถแน่ อ๋อมีสองคันนะครับ อ๋อ นี่เฟอร์นิเจอร์อยู่นี่เองใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับ
<laughs> เฟอร์นิเจอร์อยู่นู่น โอ้ ปลอดภัยนะบางไม่มีใครเอาเนี่ย
มีนะ
จะเอายังไงก่อนเนี่ย ต้องปีนหลังคา
ก็เนี่ยต้องขึ้นหลังคาไป ผมก็ขึ้นหลังคารถขึ้นไปไปมัดไว้ไว้ข้างล่างมันเกะกะ
อ๋อ <laughs> ไม่หายแน่นอนอยู่เงี้ย อันนี้ของบัตแอร์เนี่ย
ใช่ครับ
นี่รถ ของรถพี่ตูนนะเนี่ย อันนี้เราฝากน้องแมน ไว้กับพี่ตูน สักอาทิตย์หนึ่งนะครับ นี่ เดี๋ยวก็มาดูเรื่อยๆ นี่ล้มหมดแล้ว <laughs> ล้มหมดแล้ว หมอบติดพื้นเลยล้มหมดแล้ว ดูดิ หมอบเลย อ่ะ คลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ก่อน แล้วกันนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ เดี๋ยวติดตั้งเสร็จแล้วเรียบร้อยยังไงก็ผมจะอัปเดตให้ชมอีกทีนะครับ ขอตัวไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย